สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีในคลิปนี้เราอยู่กับเรื่องราวของความฝันและเลขนำโชคกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งความฝันที่นำมาฝากกันในวันนี้คือฝันว่าล้มนะครับกรณีที่ฝันว่าล้มแล้วสามารถลุกขึ้นมาได้หรือว่าฝันว่าล้มลงไปในหลุมหรือท่อของสกปรกแล้วสามารถปีนป่ายขึ้นมาจากหลุมนั้นได้คำทำนายก็คือสิ่งที่คิดไว้นะครับหรือว่าสิ่งที่คาดหวังมุ่งหวังไว้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ แต่ก็จะมีอุปสรรคอยู่บ้างในขั้นเริ่มต้นหรือว่าในช่วงแรกๆแต่เจ้าตัวหรือว่าคนที่ฝันนั้นก็มีความสามารถที่จะอดทนพยายาม ก็จะสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคได้รับผลตอบแทนที่ดีสมดังตั้งใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเลขเด็ดเลขนำโชคสำหรับการเสี่ยงโชคได้แก่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ ศูนย์ แปด และ สี่ สี่ แปด นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดไปไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ